เอาครับสวัสดีครับมา สวัสดีเพื่อนๆนะ พี่น้องนะ FC ทั้งหลายมานี่ ลัดงัวกับขอกกันคือเก่าครับนี่จะมาลัดของขอกโซน เรียกล้อหาดครับของ น้ำที่เป็นของพ่อเดชครับแล้วก็ของแมติกสองขอกครับมื้อนี้ แม่นบ่สองขอกครับ ลังขามน้ำมา ส่วนของแอดมินขามมาแล้วครับ แม่พันไปลัดงัวแล้วเพิ่นอยู่พุ่นอยู่ฟังพุ่น นะครับ วันนี้กำลังขามไปแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ บรรยากาศครับสองข้อครับ ขามน้ำครับน้ำไม่ลึกครับได้ลอยนิดนิดหน่อยตัวน้อยอาจจะได้ลอยครับ ตัวใหญ่กับย่างขามสบายครับเนาะ ครับคนไหลขามมาแล้วก็จึงย่างขึ้นมาครับจะได้เจอกันอยู่ข้างบนกันครับ ทีมงานกัน ของแอดมินกับมาสองขอกับแม่พันธุ์ให้กันครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว อยู่ข้างล่าง พอเดนมาแล้วครับมาแล้วของงูเขา ครับงัวขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่ทางพุ่นแล้วครับ มีทีมงานปั่นจักรยานครับอาจารย์ อีกหน่อยอยู่โรงเรียนครับมาปั่น ออกกำลังกายครับ พวกอายุนี่ครับยังท่านไปดีปานใด สะพานนี้ก็เป็นสะพานศรีลาภิรามนะครับเนาะ สะพานศรีลาภิรามเอ้าทีมงานอีกทางหนึ่งก็มีบ้านน้ำก้นอยู่ครับ แต่ว่าท่าน ได้สอดดอกครับ เดี๋ยวไปลัดงัวกันครับ นะครับสอดมาทางพี่แล้วครับ อยู่ล่างหมดแล้วครับ นี่ก็ของแอดมินทาครับทา แอดมินกับแม่พันธุ์ท้องคอกนี่ก็ ฝั่งหนึ่งโซนเลี้ยงใกล้ๆกันครับมื้อนี้ นี่หางปลาออมื้อนี้พุ่น ของแม่ติ๊กกับพ่อเดช ขามน้ำมาที่ไทยเมื่อกี้ยังอยู่โซนพุ่นบ่ทันคิดว่าสิมาครับ ยังอยู่ เรื่องงู หมูนี่ก็กินทาอยู่ครับนะ กินทาหมูอยู่นี่พระท่านขึ้นเสือครับ นี่ครับ ยัง อยู่นี่ครับ ตอนนี้ไปใส่ทาหมูอยู่ครับหมูพระท่านมากินเสืออยู่ครับ คล้องกันอยู่นี่แหละ ครับ พอเดชไปไล่ปูดครับ ไปไล่งัวก่อนพุ่น ว่าบ่ได้มาง่ายสันบ่ไล่นะ ไปไล่สิเมื่อเร็ว บุญคอก พ่อบุญครับ พ่อบุญแม่ต้อกับแม่เดือนครับพูนกำลังมาครับ หามากันพุ่น ทีมงานเลี้ยงวัวเขา ไต่สะพานมาก็มีหุ่นว่านเหนียอยู่ไกลๆมีหุ่นพูดหากินคำแล้ว เวลาประมาณ4 โมงกว่าครับ
บอกเหลือมันบอกจังจำเป็นได
เอาเบิ่งครับปอกกันไหมครับ โหกันแล้ว ครับปอกกันแล้วพุ่น
นี่แม่นบ้านม่วงบ่นี่โรงเรียนบ้าน
มาเรียนใส่กันแล้วครับเอา เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว พอกันครับโฮกันนะครับ เนี่ยมันนี่งัวหลายนะครับมันนี้เด้อมันนี้ ไว้ได้เบิ่งคลิปมื้อนี้นี่ คุ้มครับมันนี้ เขาเลี้ยงไม้ครับนี่มือไม้เลยมันนี้
บอกมันแม่มันมีหัวหน้าภาคปล่อยใจยังมาบอกเด้อมึง ม่วนได้เลี้ยงงัวตัว
บ่มีเวียกมีงานได้ล่ะ มันหั้งย่างไปย่างมามันก็หลายเองมัน
มาแล้วครับ หมูทั้งเสียงอยู่พุ่นก็มีครับขึ้นมาไป อีกฝากสะพาน ผมยังไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อน พูดครับ ทักทายกันครับสีข้อครับอยู่นี่ครับ นี่พอเดชแม่พันธุ์แม่ติ๊ก แล้วก็ของแอดมิน ส่วนอีก3ข้อบ่สิไปเบิ่งฟังพุ่นบ่ทันมาครับ เอาไปกินเครือเลยไปขามน้ำมาไปกินเครือใส่พุ่นครับ เอาพอบุญไปไล่อยู่ครับ ปูนมาเลี้ยงแท่นแม่พิน
มื้อใดเฮามันมื้อเฮาก็ไปยามมื้อเช้าเนาะบัดยามมื้อแลงไปอีกเด้ มื้อละสองรอบ
เอา
ปล่อยออกคือสิแล่นติ้วโลดเนาะ
หัวเขา
ไป มีเด็ด ไปไล่งัวแล้วเป็นนายห้อยแล้วมื้อนี้ไล่งัวแล้ว ไม่งัวฝูงแล้ว
ดึงมา
เอาพ่อเดช
มันขึ้น เอ็นว่าคอกเจ้าโคแค่
เอาเป็นยังล่ะครับพอๆกันไหมครับทักทายกันครับ หันใจบ่โล่งครับทางดังแสงแห้งครับเอา
อันเหี่ยวใส่ผ้าน้อยๆก็จะเหม็นไปตาสั่งค่ะ งัวแน่ นั่งเหี่ยวน้อยๆ
ไป มาแล้วครับแม่เดือนครับแม่เดือนตามเลยแม่ต่อครับ ไม่เป็นไร
เหม็นคนเหม็นไปตาเบื่อไปตา
พอ บุญไป ไล่งัวอยู่ข้างล่างท่านมา
เหม็นก็ไปเหี่ยวมาย่ามไปนี่ล่ะปวดเหี่ยวบักยางแห้ง
นี่ครับ
นางเหี่ยวปอกรถกับมารถ
เอาขึ้นบ่นั่น
หันดากใส่เขาติ
เจ้าจะได้ปวดไปปวด
เออหันดากใส่เขา
ครับทางขึ้นครับ
เห็นหอผู้นี้ผู้ใหญ่ใกล้แต่ละคนเลย ว่าแม่นปวดไหลเลย ไหลตะตะตะ
ไปเลี้ยงงัวกับลุงเมียงเราเอิ้นกินเขา อันสาเพิ่นเจ้าบ่หิวข้าวบ่ข่อยคิดถึงมื้อนี้ข่อยบ่คิดอยากแค่เหี่ยว
ครับทำแม่กลางกับมาครับขึ้นสะพานมาอยู่ไกลเป็นครับบ่ทันหรอกครับ โซกันครับ ทีมงานเลี้ยงวัวโซกัน ครับขึ้นมาแล้วครับ มิติจัดการมันขอกประเด็นมาก่อน เจ้าของไล่งัวอยู่ข้างล่างคุณ ไล่งัวอีกสู่ของแล้วครับเจ้าของแมติก เจ้าของแอดมินตามมา โอ้แม่เงินเฮาคุณ แม่เงินกับลุงกับรุ่นเฮาแม่เงินใหญ่สูสีลุงกับรุ่นแล้วครับคุณ เดี๋ยวพอกันโดนครับเป็นบาวแล้ว นี่ก็พ่อพันธุ์ของแมติกนี่ก็ จะได้เยอะครับนี่ใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วนี่น่าจะปีนี้นะผสมติดครับ ปีที่แล้วนี่ ติดแน่บ่ติดแน่ครับ นี่ครับ เฮ้ย หามขึ้นแล้วเด้ ไม่ได้ที่ลงอีก
อย่ามาเว้าหลายเสียงข่อยห้องแปดแปดอยู่เบิดอีกมือ
เลี้ยงอยู่คู่กันอะไรน้องสังแมว น้องสังแมว เขาเรียบร้อย ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเบิ่งห้อยเลยว่าสันห้อยบักยางหลาย ครับ กลับบ้านแล้วครับ เบิ่งคลิปตามกดงัวจักหน่อย ก่อนจะปิดคลิปครับ จักรยานอาจจะบ่นิ่งครับวันนี้ งูอยู่นี่ประมาณ4 4 60เกือบ60ครับ4คอกนะครับเนาะ คอกละ10กว่าครับ เอ้ย ไอ้นวลนี่กินยายทางครับเนาะ เหมือนกันหน่อยครับปั่นจังหน่อย ก่อนเก็บภาพโอ้โหรถจะล้มกับจักรยาน มีไม้แสน้ำกว่า โอ้ นะครับวันนี้จะปิดคลิปโดยการ ขับรถท้ายนี่แหละครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมครับเนี่ยถ้าท่านที่แวะมาชมก็อย่าลืมกด กับตะไคร้ กดติดตามเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ ช่อง SanMinifarm ครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ